ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ คัด U-17 ปีเอเชีย 2026 สุดโหด 38 ทีมเลือกเอาเพียงแค่ 7 ทีมเท่านั้นเมื่องานนี้ศึกฟุตบอลเยาวชน U-17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกที่จะมีการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 22-30 พฤศจิกายนเพื่อจะคัดทีมไปแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2026 ที่ประเทศกาตาร์โดยคัดเลือกครั้งนี้ถือว่าโหดพอสมควรเพราะว่าจะคัดเอาทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียเพียงแค่ 7 ทีมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นนะสำหรับการจับสลากการแข่งขันเยาวชน U-17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกจะมีขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาที่ AFC Hub ประเทศมาเลเซียโดยครั้งนี้รูปแบบการคัดเลือกจะมีรูปแบบที่พิเศษมากกว่าทุกครั้งเนื่องจากว่าทีมที่เล่นรอบคัดเลือกจะได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียน้อยกว่าปกติจากเดิมจะคัดเอา 15 ทีมตอนนี้เหลือเป็นแค่ 7 ทีมเนื่องจากว่าการแข่งขัน U-17 ปีชิงแชมป์โลกมีการเปลี่ยนแปลงจัดการแข่งขันขึ้นทุกปีทำให้ U-17 ปีชิงแชมป์โลก 2026 รอบสุดท้ายมีเวลาคัดเลือกไม่นานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC จึงให้เครดิตกับทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2025 ได้สิทธิ์ลงเล่นชิงแชมป์เอเชีย 2026 แบบอัตโนมัติในครั้งนี้โดย 9 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ U-17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 อัตโนมัตินั้นประกอบไปด้วยกาตาร์ อุซเบกิสถาน ซาอุดิอาระเบีย เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น ทาจิกิสถาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และก็อินโดนีเซีย โดยโถจับฉลาก 17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกนั้นจะมีดังต่อไปนี้ โถที่ 1 จะเป็นทางด้านของฝั่งออสเตรเลีย เยเมน อิหร่าน โอมาน ไทย จีน และก็เวียดนาม โถที่ 2 จะเป็นอัฟกานิสถาน อินเดีย มาเลเซีย บังกลาเทศ อิรัก ลาว และก็คูเวต โถที่ 3 จะเป็นสิงคโปร์ บาห์เรน เมียนมา ฟิลิปปินส์ คีร์กิสถาน และก็เติร์กเมนิสถาน และก็ปาเลสไตน์ โถที่ 4 จะเป็นทางด้านของซีเรีย มองโกเลีย กัมพูชา ฮ่องกง จอร์แดน ไต้หวัน บรูไน โถที่ 5 นั้นก็จะเป็นเนปาล ปูตาน นอร์เทิร์นมารินา กวม มันดีฟ ติมอร์เลสเต และก็เลบานอน โถที่ 6 จะเป็นมาเก๊า ศรีลังกา ปากีสถาน โดยรูปแบบนะครับผมการจับฉลากและก็การแข่งขันรอบคัดเลือกนั้น โถการจับฉลากแบ่งตามผลงานรอบสุดท้ายของการ 3 ครั้งหลังนี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 38 ทีม โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 7 กลุ่ม โดยที่ 3 กลุ่มจะมีกลุ่มละ 6 ทีม และก็อีก 4 กลุ่มจะมีกลุ่มละ 5 ทีม รอบคัดเลือกทีมแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเอเชีย 2026 ในครั้งนี้ได้สำหรับเยาวชน U-17 ปีทีมชาติไทยชุดนี้ มีมาโก้ ก๊อกเคลนะฮะกุนซือชาวเยอรมันคุมทัพโดยU17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกไทยรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไรไทยเราสู้ๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยชบาแก้วมาแล้วเมื่องานนี้ชบาแก้วสวมชุดสีน้ำเงินประเดิมฟาดแข้งอินโดศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่องานนี้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินในเกมแรกศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025 ที่มีคิวปะทะอินโดนีเซียโดยการนี้เวลา 14:30 น.ณ ห้องลันเฮาโรงแรมพูแมนเมืองไฮฟองประเทศเวียดนามฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน 2025 Women FSIG Solidarity Cup 2025 จัดประชุมผู้จัดการทีมก่อนเกมการแข่งขันโดยในการประชุมในครั้งนี้นำทัพมาโดยตัวแทนทั้ง 8 ชาติของกลุ่ม A และก็กลุ่ม B ประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ เมียนมา ออสเตรเลีย และก็ติมอร์เลสเตพร้อมด้วยฝ่ายจัดการแข่งขันและก็ฝ่ายอื่นๆที่เข้าร่วมประชุม สรุปการประชุมไปในต่อไปนี้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูสีเหลืองเกมพบกับอินโดฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะสวมชุดสีแดงผู้รักษาประตูสีเหลืองเกมพบกับกัมพูชาทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูสีเขียวในเกมพบกับเวียดนามโดยการเปลี่ยนตัวสามารถทำได้ทั้งหมด 5 คนและก็เปลี่ยนได้ 3 ครั้งไม่รวมช่วงพักครึ่งก่อนเกมการแข่งขันในครั้งนี้จะไม่มีการนำเทคโนโลยี VR มาใช้ในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนจากการแข่งขันนัดต่อไปทันทีหรือหากได้รับใบเหลืองครบ 2 ใบจะถูกแบนในเกมนัดต่อไปทันทีโดยในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มหากว่ามี 2 ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะดูประตูได้เสียในครั้งนี้ก่อนตามมาด้วยประตูที่ยิงได้ซึ่งการแข่งขันทุกนัดนั้นจะมี cooling break ทั้ง 2 ครึ่งเพราะด้วยอุณหภูมิที่เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามค่อนข้างจะสูงนะสำหรับหน้าของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมดวลกับทีมชาติอินโดนีเซียศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย A นัดแรกวันพุธที่ 6 สิงหาคมเวลา 16:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมประเทศเวียดนามถ่ายทอดสดทางช่องทบ5 HD เพจไทยวูแมนฟุตบอลและก็ FA Thailand ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือบอลหญิงไทยได้กล่าวก่อนจะนำทีมเจอกับอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้โดยกันนี้ฟูโตชิเอเคดะและก็ชัชวรรณรอดทองร่วมงานแถลงข่าวก่อนการทำการแข่งขันศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย A นัดแรกพบกับทางด้านของอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้ณเมืองไฮฟองประเทศเวียดนาม โดยกุนซือชาวญี่ปุ่นของทัพชบาแก้วเปิดเผยบอกว่าอันดับแรกต้องขอขอบคุณประเทศเวียดนามที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเป้าหมายของเราในรายการนี้อย่างแรกก็คือการผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศที่จงได้และเป้าหมายต่อไปคืออยากจะไปให้ถึงแชมป์รวมไปถึงอยากที่จะพัฒนาศักยภาพของทีมและก็ทำให้ผู้เล่นเติบโตมากยิ่งขึ้นจากรายการนี้อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีว่ารายการนี้ไม่ได้อยู่ฟีฟ่าเดย์ทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในสโมสรต่างประเทศของเรานั้นไม่สามารถจะมาร่วมทีมได้แต่ผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ผู้เล่นอายุน้อยของเรานั้นได้พัฒนาและก็เก็บประสบการณ์เพื่อจะให้ทีมของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นทีมของเรามีผู้เล่นที่อายุน้อยหลายคนบางคนก็เพิ่งจะมาจากชุด U20 ปีและก็เป็นผู้เล่นที่เคยติดชุดใหญ่มาอยู่แล้วเพื่อผมคิดเชื่อว่าผมมันจะไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแข่งขันในรายการนี้ในเรื่องของประสบการณ์ผู้เล่นในทางตรงกันข้ามเองน่าจะเป็นผลดีกับทีมซะมากกว่าเพราะจะมีแรงผลักดันที่ดีให้กับทีมรวมไปถึงผู้เล่นทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาเราได้ไปเพียงแค่สนามซ้อมสนามแข่งและก็โรงแรมที่พักยังคงไม่ได้ไปสถานที่อื่นๆในเมืองไฮฟองแต่ได้ยินมาว่าไฮฟองเป็นเมืองที่สวยงามมากทุกคนที่พบเจอต่างมีอัธยาศัยที่ดีกับพวกเราอยากจะขอขอบคุณสำหรับความน่ารักที่มอบให้โค้ชอิชิเกดะก็ได้กล่าวปิดท้ายด้านชัชวาลรอดทองกองกลางของทัพชบาแก้วเปิดเผยบอกว่าเป้าหมายส่วนตัวและก็เป้าหมายของทีมก็คือต้องการที่จะเป็นแชมป์และอยากที่จะสร้างผลงานให้ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมจะดวลกับอินโดในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย A นัดแรกวันพุธที่ 6 สิงหาคมเวลา 16:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมประเทศเวียดนามถ่ายทอดสดทางช่อง ทว 5 HD เพจไทยวูแมนฟุตบอลและก็ FA Thailand ในขณะนี้ ก็เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงลุ้นถ้าจับฉลากใหญ่วงการฟุตบอลไทยสิงหาคมนี้ทั้งทีมชาติและก็ทั้งสโมสรด้วยช่วงเดือนสิงหาคมฟุตบอลไทยมีคิวลุ้นผลจับฉลาก5รายการสำคัญทั้งศึก คิงส์คัพ 2025 U17 ปีชิงแชมป์ไอเอเชียชายและก็หญิงและก็ถ้วยสโมสรเอเชียหรือว่า ACL Elite กับ ACL 2 ในฤดูกาลใหม่แม้เดือนสิงหาคมจะยังคงไม่มีโปรแกรมการแข่งขันระดับสำคัญของทีมชาติไทยหรือว่าสโมสรตัวแทนของไทยในเวทีเอเชียแต่ว่าถือเป็นเดือนที่มีนัดสำคัญกับการลุ้นผลจับฉลากรายการใหญ่มากถึง5รายการที่จะเป็นการชี้ชะตาเส้นทางในอนาคตของทั้งฟุตบอลชายหญิงในฟุตบอลสโมสรจากประเทศไทยด้วยรายการที่มีการจับฉลากในช่วงเดือนสิงหาคมได้แก่วันที่ 7 สิงหาคมการจับฉลากรอบคัดเลือกฟุตบอลชาย U7 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 การจับฉลากรอบคัดเลือกฟุตบอลหญิง U-17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 13 สิงหาคม คิงส์คัพ 2025 ครั้งที่ 51 จังหวัดกาญจนบุรี โดยมี 4 ชาติเข้าร่วมไทย อิรัก ฮ่องกง ฟิจิ 15 สิงหาคม การจับฉลากฟุตบอลแบ่งกลุ่ม AFC Champions League Elite ที่มีบุรีรัมย์และก็ทรูแบงคอกเป็นตัวแทนไทย และการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League 2 หรือว่า ACL 2 โดยมี BG ปทุม และก็ราชบุรี FC เข้าร่วม โดยแฟนบอลไทยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่างใกล้ชิดนะฮะในครั้งนี้ เนื่องจากว่าการจับฉลากเหล่านี้จะส่งผลต่อเป้าหมายในระยะยาวของทั้งนักเตะ เยาวชนและก็สโมสรไทย บนเวทีระดับทวีปในครั้งนี้ได้เลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ